อุ้ยอยู่พี่น้อง อุ้ย อีกแต้มนึงครับ ตอนหลังนี้คือโกงนะครับ ยังอยู่ อุ้ยปลาดุก สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาหากินที่เก่าแล้วครับ วันนี้ผม ได้เหยื่อนี่มาครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เป็น เหยื่อขอบจักรวาลนะครับ เหยื่อขี้กระเดียนเนาะ หาเหยื่ออื่นบ่ได้ครับปกตินี่ผมจะใส่แต่จิ้งหรีดกับหวกนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้มีขี้กระเดียนอย่างเดียวนี่ครับพี่น้องก็จะมีปูน้อยนะครับ ไก่เขาฤดูที่ใส่เหยื่อปูแล้วครับ มีปูน้อยมา10 กว่าตัวครับผมก็เอาเบ็ดมา10 กว่าลังนี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับขี้กระเดียนนี่บ่ค่อยได้ใส่เลยพี่น้อง ก็ จำได้ล่าสุดที่ใส่ก็ตอนเฮ็ดคลิปแรกๆพู้นนะครับ หลังจากนั้นก็บ่ได้ใส่มาเลย อ่ะเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับหาเทียได้ลุ้นปลาค่อปลาดุกนะครับ ผมจะปล่อยยาวๆให้มันดิ้นอย่างน้อยนะครับ มันสิเลย <laughs> ยามกลับมาครับ มาเห็นแต้มหนึ่งแล้วพี่น้องยายขี้กระเดียน ได้ผลละ <laughs> แต่ว่าเป็นปลาเข็งครับพี่น้อง อุ้ยลงคอเลย เอา เก็บครับผมแต้มแรกเขา เป็นปลาเข็งตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่ามันก็ลงคอแล้ว อาจจะไปขนาดจะตายครับเลือดออกแล้วครับ <laughs> เก็บครับผม รู้สึกว่าปลาน้อยเลี่ยมเหยื่อหลายเลย ปลาเข็งหน่อยแล้วก็กุ้งนะครับ มีซุมกุ้งนำที่มันเล่มกิน ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันดูครับพี่น้องวันนี้ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มครึ่งเนาะ มาย่างเบิ่งดูครับสิได้ผลบ่ <laughs> เหยื่อขี้กระเดียดนี่ โอ้ หลังแรกอะ เป็นปลาน้อยมั้งพี่น้องมันดิ่ง น่าเป็นปลาน้อยครับ เห็นบ่เนาะตัวปลาดุกนี่เนาะ ปลาดุกปลาค่อ นี่มีแต่ปลาเข็งแต่ปลาเข็งน้อยหลายหลาย เอา เบิ่งดู หลังนี้ทรงตึงๆอยู่ บ่มีหยัง ปลาน้อยครับ <laughs> แม่นบ่แล้ว ขี้กระเดียดผมนี่ ใส่ยามใดบ่เคยหมานแท้ ยามมา10กว่าหลังแล้วครับ ยังบ่เห็นมีหยังเลยครับ เนี่ยขี้กระเดียนเรา ได้ผลบ่เนาะพี่น้อง มานี่ นี่เป็น เหงื่อปูครับ เหงื่อปู ปูขึ้นมาไต่เทิงๆบัดนี้ เอาใส่ไปฮะจะได้รุ่นปลาค่อนใหญ่พี่น้องเงียปูเฮา ลอง พี่น้องมาเห็นโตแล้ววันนี้ ขี้กระเดียนเนาะ อุ้ยเป็นปลาคอครับผม คุณครับยามเบ็ดมาบักไก่เลยครับพี่น้องเหลือเบ็ดประมาณ บ่ถึง10หลังครับข้างหลังผมนี่ เอา แต้มแรกครับ เอาเดี๋ยวเก็บนะครับเก็บไปเติมกัน เอาเดี๋ยวเก็บไปก่อนพี่น้องตัวไม่ใหญ่ไปไหนดอก เก็บไปเติมกันครับส่งเหนียวละ <laughs> เอ้ายังเห็นตัวอยู่ เงือปูครับว่ามีอย่างครับ อุ้ย พี่น้องหลังถัดมา หลังถัดมาครับผมว่าปลาเสี่ยม ครับ ปลาเสี่ยมอีหลีพี่น้องตีเบ็ดเอาดิ โอเค ยังได้อยู่ โอเคอยู่ครับซ้ำนี้ ปลาเสี่ยมตัวงามอยู่ครับ ได้ปิ่งนิ่งมาแล้ว นั่งหน่อย โอเค เก็บครับผม แถมที่สองติดกันเลยครับ ฮะโอเคครับผม ผลงานครับ <laughs> เห็นอยู่สองแต้มเลยพี่น้อง ปลาเสี่ยมกับปลาข้อน้อยเนาะ ก็ โอ้ยหล่อนอีกละ ใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ปลาด้วย โอ้ยตายตายตาย กินไว้กินว่าแท้ ปลาก็ถือว่า ก็เป็นตามเป้าตามคาดไปไหนพี่น้อง หลังนี้ไม่ดึง หัวก็กิน ปลาเข็งพี่น้อง เฮ้ย ปลาขาว อยู่ปะ อยู่ปะอยู่ปะ เฮ้ยน่าจะอยู่อยู่พี่น้อง ปิ้ง ปลาตะเพียนตัวนี้ ปลาตะเพียนน้อยครับ นี่ปลาตะเพียนน้อยพี่น้อง ปิ้งใส่กันกับปลาเสี่ยมโม่ปิ้งได้เริ่มกันเบิดเลยละได้ปิ้งนึงแล้วเฮา โอเค เฮ้ย ทางนี้ก็ส่งหลากครับ ปลาอยู่ปะ อุ้ยอยู่พี่น้อง อุ้ย อีกแต้มหนึงครับ ปลายังอุ้ยปลาค่อ อุ้ย <laughs> โอ้ เอา กินปลาหน่อยแล้ว ยังโอเคอยู่เว้ยยำกับแม่งไม่เห็นแต้มอยู่ครับ ปลาค่อนะครับ เอา ผมมีปลาไงเอากินปลาหน่อยละ <laughs> โอเคยามกลับมา เดี๋ยวมาเพิ่มอีก2ตัวนะครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นเบิ่งยามเช้าด้วยครับวันนี้ <laughs> เมื่อคืนนี่ ฝนตกบักแห้งพี่น้องแห้งแบบจนน้ำขึ้นเลยครับ เบิ่งดูครับ ตกว่างใดครับ น้ำจนขึ้นจนไหลน้ำหนทางเนาะนะ ตอนแรกว่ามีน้ำนี่ครับผม น้ำอยู่ข้างใต้ผม นี่ขึ้นมาอีกพี่น้องโอ้ย ตกมันอาจจะโดนนะครับผมจำได้อยู่ผมนอนดึกเมื่อคืน นอนประมาณตี 2เนาะ ตอนนั้นยังบ่ตกเลยครับ <laughs> โอ้ย ขึ้นก็ขึ้นมาคักพอ เอ้าเดี๋ยวมาเบิ่งเบ็ดเฮาด้วยครับ เบิ่งจากน้ำให้นี่เราไปน้องว่าตกแห้งมาได้ จนน้ำล้นครับตอนแรกผมมีน้ำไม่ให้นี่มีกับมีหน่อยครับมีขอ น้ำขอบนี่ซื่อ เสามานี่เต็มเลย โอ้ตกแห้งเลยแต่ว่าตกบึ้ดเดียวนึงเนี่ยครับไม่ได้ตกโดนไหม โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยเสาร์นี้ ประมาณ6 โมงครับตอนนี้ เอาเบ็ดเจ้าของ ว้ายเบ็ดเท่ากัน มีโตบ่นะครับโซนี่ผมย่านบ่คืออยู่เด้ ขนาดหัวกระยามเบ็ดได้หาหลัง <laughs> ยามเบ็ดได้หาหลังก็ใจออกแล้วดิเดี๋ยวนี้ <laughs> มาพี่น้อง เสาร์นี้ยังไม่เต็มอยู่ครับโอ้ นี่ครับ <laughs> โอ้ตัวนี้คือหน่อยอะแก หน่อยแล้วก็ปล่อยไปได้แล้วพี่น้องลงข้อไปละ ตอนนี้มันก็เป็นปล่อยอยู่ แต่ว่าลงข้อไปแล้วครับปล่อยกันกับบลอดที่ก่อนเนาะ ติดตั้งแต่เมื่อคืนนู่นครับ <laughs> น่าจะมีอีกแต้มอยู่พี่น้องเงินมาเค็งครับตัวนี้ นี่ ปลาเค็งหน่อยครับ หลังนี่อาจจะมีอีกพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยนึกว่าปลาอหย่างดิ้นเมื่อกี้นี่ เบ็ดเบิดแล้วครับเบ็ดเฮา อุ้ย ตอนหลังนี่คือโกงครับ อหย่างอยู่ อุ้ยปลาดุกพี่น้องเห็นปลาดุกแล้ว นี่ครับ เห็นปลาดุกอยู่ แต่ว่าบ่ได้มายามครับ เป็นหลังสุดท้ายเลยนี่พี่น้อง นี่กับหลังเนี่ยครับใส่คู่กันเลย น่าจะเป็น โอ้น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ นี่ประสบความสำเร็จอยู่ครับ โอ้ย ปลาดุกตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็ยังเห็นตัวละ นี่ครับ ตีตั้งแต่เมื่อคืนละ ปลาเค็งครับ ตื้อมันไปครับ3 แต้มเนาะเช้านี้เก็บเบิดครับพี่น้อง <laughs> มันมีปล่อย เดี๋ยวปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ละครับมันลงคอไปละลงคอแล้วตายเลย ปลดออกมา ครับ เอาโอเค ได้ จักหีบนี่ละครับ รวมกับเมื่อคืนเหรอ <laughs> แม่อุตส่าห์บอกว่า อยากกินอ่อมปลาดุกไหมครับ <laughs> ตายแล้วบอมนี่ อ่อมก็บ่ได้ ป่นกันน่าจะบ่ได้ครับ อาจจะได้แต่ตากแดดปิ้งครับ แต่ว่าปลากัดดีดีพี่น้อง ยี่นี่ กัดดีดีเซานี่ มันต้องเหยื่อจิ้งหรีดวะครับ เหยื่อจิ้งหรีดไหนไม่หลุ่นปลาคอยเลยครับ ตอนนี้ผมมาจะขึ้นบ้านกันเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมและติดตาม เดี๋ยวจังออกไปดูน้ำกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ไว้เจอกันครับ